เราเคยได้ยินมาตลอดว่า เออคนเป็นมะเร็งอะน่ากลัวนะเป็นเป็นแล้วส่วนมากแบบมักจะตายอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าความจริงที่เราคิดขึ้นมาได้ในช่วงที่เราป่วยเนี่ยคือ จริงๆแล้วทุกคนก็จะต้องตายในสักวันหนึ่งไม่ว่าเขาจะเป็นมะเร็งหรือไม่หรือว่าเขาจะแข็งแรงแค่ไหนอะค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดขึ้นมาได้ก็คือแล้ววันเนี้ยที่เรายังมีชีวิตอยู่อะเราได้ทำสิ่งที่เราอยากทำหรือยังเรายังเราได้มีแบบชีวิตในแบบที่เราอยากมีหรือยังอะค่ะเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าเวลาที่เรามีอยู่อะมันจะหมดลงตอนไหนหรือว่า
อืม
อ่ะต่อให้เราไม่ตายอ่ะมันก็อาจจะมีวันหนึ่งที่เราแบบร่างกายหรืออะไรทำให้เราไม่พร้อมทำให้เอ่อที่ที่เราจะทำตามเป้าหมายของเราอะค่ะเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าการที่เรารู้ว่าชีวิตนี้เราต้องการอะไรเราอยากจะทำอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะไม่ว่าจะเป็นสำหรับคนที่ป่วยหรือคนที่ยังแข็งแรงอยู่อะ เอ่อยิ่งสำหรับตอนที่ป่วยเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าการมีเป้าหมายในชีวิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีพลังให้พลังกับเรามากในการต่อสู้อะค่ะอืมค่ะก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้
ค่ะ ทีนี้สุดท้ายค่ะ อยากจะให้คุณหมอให้กำลังใจให้พลังสำหรับผู้ป่วย รวมทั้งญาติญาติคนที่ดูแลผู้ป่วย ซึ่งพอใครป่วยแล้วเนี่ยจะให้ทุกคนตระหนักรู้เหมือนเราทั้งหมดก็คงไม่ได้ บางคนยังทุกข์ บางคนยังเครียด บางคนยังมีอะไรหาทางออกไม่ได้ คุณหมออยากจะแบ่งปันพลังให้กับบรรดาผู้ป่วย รวมทั้งญาติพี่น้องครอบครัวของผู้ป่วยณวันนี้อย่างไรบ้างคะ
ก่อนอื่นก็คือต้องบอกว่าตัวเราเองเนี่ยเข้าใจเลยว่าการป่วยเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคอะไรสักอย่างที่มันต้องใช้เวลารักษายาวนานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสนุกอยู่แหละแบบเป็นความอาจจะเป็นความทุกข์ความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นแต่ว่าอยากจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วค่ะเพราะฉะนั้นมันก็มีแต่จะต้องไปข้างหน้าว่าเราก็ต้องมีกำลังใจว่าอ่ะ
อืม อืม
ไม่เป็นไรนะมันเป็นแล้วเป็นแล้วก็รักษาต่อไปนะคะการที่เราเริ่มรักษาเนี่ยเราบอกไม่ได้หรอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะหายหรือมันจะไม่หายแต่ว่าอยากให้มีกำลังใจสู้แล้วก็คิดว่าถ้าเรามีความพยายามตั้งใจในการรักษาเนี่ยโอกาสการรักษาหายเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นระหว่างนั้นเราก็ควรจะทำตัวเองให้แข็งแรงอะค่ะยิ่งแข็งแรงเท่าไหร่ผลการรักษามันก็จะยิ่งออกมาดีเท่านั้น
อืม อืม
แล้วก็สำหรับญาติพี่น้องที่แบบดูแลคนป่วยก็อยากจะบอกว่าแบบขอเป็นกำลังใจให้มากๆเลยการดูแลคนป่วยเนี่ยไม่ง่ายนะคะเราต้องแบบ support ทั้งคนไข้ด้วยแล้วก็อย่าลืม support ดูแลตัวเองด้วยค่ะ